สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่พักใจกับรายการธรรมะฮิวใจครับ มีคำกล่าวหนึ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ฟังแล้วเหมือนจะดูโหดร้ายนะครับ หลายคนแย้งว่า ความรักมันทำให้โลกสดใสนะ จะเป็นทุกข์ได้ยังไง แต่ถ้าลองมองลึกลงไปในใจตัวเอง เวลาเรารักใครสักคนมากๆ เราจะเริ่มกลัวจริงไหมครับ กลัวเขาเปลี่ยนไป กลัวเขาจากไป กลัวไม่ได้ดั่งใจ ความกลัวนี่แหละครับ คือเงาตามตัวของความรักที่เรียกว่า ความยึดติด วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าจะทำอย่างไรให้เรารักเป็นและปล่อยวางได้ เพื่อให้ความรักนั้นเบาสบายที่สุดครับ หนึ่ง. แยกให้ออกระหว่างรักกับหลง love versus attachment ก่อนอื่นเราต้องแก้สมการในใจก่อนครับ ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากความรัก เมตตา แต่เกิดจากความคาดหวัง ตัณหาครับ รักที่บริสุทธิ์คือการอยากให้เขามีความสุข เหมือนแม่รักลูก รักแบบนี้เย็นสบาย รักที่ยึดติดคือการอยากให้เขาเป็นอย่างใจเรา อยากครอบครอง รักแบบนี้ร้อนรน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังกำทรายไว้ในมือนะครับ ถ้าคุณกำแน่นเกินไป เพราะกลัวทรายร่วง ทรายก็ยิ่งไหลออกจากร่องนิ้ว และมือคุณเองก็จะเจ็บ แต่ถ้าคุณแบมือออก ประคองทรายนั้นไว้เบาๆ ทรายก็จะยังอยู่ และคุณก็ไม่เมื่อยมือ การปล่อยวางก็คือการแบมือประคองทรายนั่นแหละครับ ไม่ใช่การเททิ้ง สอง สามขั้นตอนของการรักและปล่อยวาง แล้วในทางปฏิบัติ เราจะปล่อยวางคนรัก หรือความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วได้อย่างไร ผมมีหลักคิด สาม ข้อครับ หนึ่ง. ยอมรับความจริงหรือสัจธรรม ทุกอย่างในโลกนี้มาชั่วคราวครับ แม้แต่ตัวเราเอง คนรักก็เหมือนนกที่บินมาเกาะกิ่งไม้หน้าบ้านเรา เราชื่นชมความงามของเขาได้ ดูแลเขาได้ แต่วันหนึ่งเขาก็ต้องบินไป ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย ถ้าเราเข้าใจกติกาข้อนี้ของธรรมชาติ เราจะเจ็บน้อยลงเมื่อวันนั้นมาถึง สอง. รักที่เหตุอย่าไปยึดที่ผล หน้าที่ของเราคือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ดูแลกันให้ดี ซื่อสัตย์ต่อกัน นี่คือเหตุ ส่วนเขาจะดีตอบไหม เขาจะอยู่กับเราตลอดไปไหม นั่นคือผล เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จงมีความสุขกับการให้มากกว่าการคาดหวังว่าจะได้รับ แล้วใจคุณจะเป็นอิสระครับ สาม กลับมารักตัวเอง หรือเมตตาตนเอง ข้อนี้สำคัญที่สุดครับ หลายคนทุ่มเทรักคนอื่นจนลืมรักตัวเอง เมื่อเขาจากไปเราก็เลยรู้สึกเหมือนโลกถล่ม การปล่อยวางที่ดีที่สุด คือการหันกลับมากอดตัวเอง บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว เมื่อใจเราเต็มเราจะไม่โหยหาความรักจากใครจนเกินพอดีครับ สาม. เมื่อต้องจากลา moving on สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ และเพิ่งผ่านการเลิกรามา การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าให้ลืม หรือให้เลิกเจ็บปวดทันทีนะครับ แต่มันคือการอนุญาตให้ตัวเองเจ็บ แล้วค่อยๆก้าวเดินต่อไป ให้คิดเสียว่าเขาคือครูที่ผ่านเข้ามาสอนบทเรียนเรื่อง ความไม่เที่ยง เมื่อจบคอร์สแล้ว ครูเขาก็ต้องไป สิ่งที่เราเหลือไว้คือปัญญาและความเข้มแข็งที่จะใช้ชีวิตต่อไปต่างหาก ท่านผู้ฟังครับ รักแท้คือการให้อิสระแก่กัน ปล่อยวางเขาให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาเป็น และปล่อยวางใจเราให้เป็นสุขโดยไม่ต้องเอาความสุขไปผูกไว้ที่เท้าของใคร ขอให้ความรักของคุณเป็นรักที่รู้ตื่นและเบิกบาน รักอย่างมีสติ และปล่อยวางอย่างมีปัญญาครับ เป็นกำลังใจให้ทุกหัวใจครับ สวัสดีครับ